สวัสดีเพื่อนๆชาวจินทิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยาย ลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 108 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเรานะครับได้ออกเดินทางมายังแท่นศาลาบูชาหยกเขียว บัดนี้นั้นเขาก็ได้พบกับจูหงคงทว่าอย่างไรก็ตามนะครับพระเอกที่ได้ใช้การ์ดผนึกกักขังนะครับก็มีอาจที่จะได้จับตัวในส่วนของจูหงกงไว้ได้เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ในการจับกุมนั้นมันค่อนข้างน้อยหรือจะเป็นเพราะจูหงกงโชคดีก็มิอาจที่จะทราบได้แต่ว่าวันนี้นั้นตอนนี้ในส่วนของพระเอกนั้นจึงเลือกที่จะทำการปล่อยไอ้หนูนี่ไปก่อนนั่นเอง ในตอนถัดมานะครับพระเอกก็ได้ประสบพบเจอกับต้วนซิงหมายเลข3ของศาลาปีศาจเขาที่ค่อนข้างที่จะเคารพนับถือพระเอกนั้นก็ได้พูดคุยเผยเรื่องราวต่างๆให้พระเอกของเราทราบมากมายบัดนี้นั้นหลังจากที่พระเอกได้ยินเรื่องราวต่างๆจากปากของต้วนซิงพระเอกก็คุ้นคิดอยู่สักครู่หนึ่งนะครับเขาลูบเข้าไปคุ้นคิดไป พระเอกก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า เป็นแผนการที่ดีนี่สำนักฝ่ายอธรรมจับมือกับชาวยุทธฝ่ายธรรมะงั้นเหรอนี่มันการรวมตัวกันของโจรชัดๆน่าสนใจจริงๆตวนซิงรู้สึกเขินอายเล็กน้อยนะครับเมื่อได้ยินคำชมของลู่โจตัวเขาเกาหัวก่อนที่จะพูดกลับไป ท่านนักบวชผู้อาวุโส เนื่องจากศาลาจินถิงซานได้สังหารยอดฝีมือจาก สำนักของเราไปถึง2คนด้วยกันถ้าหากพวกเราสามารถจับราชาปีศาจจูหงก้งคนนั้นได้พวกเราคงจะไม่ถูกใครครหาอีกแน่นอน หยวนเอ๋อที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับก็ได้เอ่ยปากขึ้นมา เจ้านั่นแหละโจร ถ้าหากเป็นผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆนะครับที่ทำให้ตวนซิงนั้นต้องอับอายเช่นนี้เขาคงจะต้องโกรธขึ้นมาแล้วแต่ถึงแบบนั้นการโกรธขึ้นมาที่นี่คงจะใช้กับนักบวชผู้อาวุโสไม่ได้การทำแบบนั้นคงจะไม่ได้ฉลาดอะไรสักเท่าไหร่นักสิ่งเดียวที่ตัวเขาเลือกที่จะพูดออกไปคือการเอออตามไปนั่นเองใช่ท่านพูดถูกแล้วท่านพูดถูกตวนซิงนั้นถือว่าเป็นคนที่มีไหวพริบมากแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่ใช่คนที่น่าซื่อใจคดเหมือนกับคนทั่วไปหลังจากนั้นไม่นานนะครับตวนซิงก็ได้ถามออกมาอีกครั้ง แล้วท่านนักบวชผู้อาวุโสมาทำอะไรที่นี่หรือขอรับ <coughs> หัววู่เต๋าเขาอยู่ที่ไหนกันลู่โจเลือกที่จะถามคำถามออกมาอย่างใจเย็นเอ๋หัววู่เต๋างั้นเหรอผู้อาวุโสจากสำนักหยุนนั่นน่ะนะ เจ้านั่นอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอตวนซิงนะครับพูดออกมาอย่างประหลาดใจเอ๋วิหารปีศาจไม่รู้เรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ ข้าน้อยแค่มากับท่านเจ้าสำนักเท่านั้น ข้าเองก็ไม่รู้เรื่องนี้เช่นกัน ตวนซิงตอบกลับมา ลู่โจมองไปที่ด้านบนแท่นบูชาหยกเขียวนะครับก่อนจะพูดออกมา คนพวกนั้นอยู่ที่นี่กันสินะ ตวนซิงส่ายหัวก่อนที่จะพูดออกมา ในตอนที่ราชาปีศาจก่อความวุ่นวาย เจ้าสำนักข้านั้นก็ได้จากไปแล้ว ลู่โจส่ายหัวก่อนที่จะใช้ความคิด เจ้าคนทรยศนั่นมันกำลังทำลายแผนของข้า รีบโบกมือในทันทีนะครับ ก่อนที่จะเรียกให้บีเอียน มายังที่แห่งนี้และพระเอกก็ขึ้นขี่มัน จากนั้นตรงไปยังแท่นบูชาหยกเขียว สัตว์ขี่ในตำนานได้ปรากฏขึ้น ตัดสลับเหตุการณ์มาที่อีกฟากฝั่งหนึ่งของป่านะครับ ป่าที่อยู่ใกล้ๆกับแท่นบูชาหยกเขียว จูหงกงลูกศิษย์คนที่8ของพระเอกนั้นก็ได้ทรุดตัวลงกับพื้น เขาเอาแต่เช็ดหยาดเหงื่อที่ไหลออกมาจากใบหน้าเท่านั้น ตัวเขายังคงหายใจอย่างหอบหืดเพราะความกลัวที่กัดกินหัวใจของเขาอยู่สีหน้าเศร้าหมองของเขานั้นได้แสดงออกบนใบหน้าอย่างเด่นชัด แต่ในท้ายสุดแล้วจูหงกงก็รีบสงบสติอารมณ์เอาไว้ได้ เฮ้ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านอาจารย์นั้นถึงมาที่นี่ได้ล่ะ ข้าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ไว้เลยศิษย์พี่เจ็ด ศิษย์พี่เจ็ดรีบออกมาเถอะ ศิษย์คนที่7นะครับสือวูหยาก็เดินออกมาจากป่าอย่างช้าๆในตอนนั้นเขาส่ายหัวก่อนที่จะพูดออกมา เหลือเชื่อจริงๆข้าไม่เคยคิดเลยว่าท่านอาจารย์นั้นจะมาถึงที่นี่ได้เช่นเดียวกัน ข้าไม่สนหรอกนี่มันเป็นแผนการของศิษย์พี่ข้าต้องการแค่ค่าตอบแทนชูหงกงนะครับยืนแขนออกมาตัวเขานั้นรอของที่จะต้องได้รับตอบแทนอยู่นั่นเองสือวูหยานะครับยิ้มก่อนที่จะตอบกลับมา ก็ได้ก็ได้มันเป็นความผิดของข้าเองสำนักแห่งความมืดของข้าจะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายของหุบเขาพยัคฆ์เป็นเวลา1 ปีเอง มันต้องแบบนี้สิ จูหงกงนะครับรู้สึกดีมากขึ้นเขาเกาหัวก่อนที่จะพูดออกไปอีกครั้งศิษย์พี่แล้วทำไมพวกเราถึงจะต้องเจอความยากลำบากขนาดนี้กันแผนนี้มีไว้เพื่อทำอะไรกันแน่ ไม่รอช้านะครับสือวูหยาก็ได้เริ่มพูดขึ้นออกมาอย่างช้าๆเจ้าพวกวิหารปีศาจนะตั้งใจที่จะร่วมมือกับฝ่ายธรรมะพวกเรายอมให้เจ้าพวกนั้นร่วมมือกันไม่ได้เด็ดขาดไม่มีใครรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเรนบูเผิงนั้นบัดนี้เขาจะมีฝีมือเก่งกาจขึ้นแค่ไหนในตอนนี้มีคนไม่มากนักที่จะปราบเขาได้หนึ่งในนั้นคงจะต้องเป็นศิษย์พี่ของพวกเราแต่ถึงแบบนั้นเขาก็เอาแต่เก็บตัวในหุบเขาไม่ออก มายังยุทธภพนานแล้วศิษย์พี่รองก็หายสาบสูญไปสำหรับยอดฝีมือคนอื่นๆพวกเราคงจะหวังพึ่งอะไรไม่ได้แน่เอ๋ศิษย์พี่รองชอบท้าทายเหล่ายอดฝีมืออยู่แล้วทำไมพวกเราไม่ไปคุยกับเขาล่ะจูหงกงนะครับรีบถามออกมาอย่างไม่แน่ใจ คนที่ข้าได้ส่งไปหาศิษย์พี่รองนั้นล้วนแล้วแต่เกรงกลัวเขาภายในเวลาไม่ถึง3 วันข้าเกรงว่าศิษย์พี่รองนั้นจะโกรธเคืองในตอนที่เกิดอะไรขึ้นกับฟานซุยเหวินน่ะสือวูหยานะครับได้แต่ส่ายหัวในขณะที่พูด ศิษย์พี่รองน่ะเป็นคนที่น่าคบเสมอถ้าหากเขาโกรธเกรี้ยวขึ้นมาเดี๋ยวจะต้อง ถ้าหากเขาโกรธเกรี้ยวเดี๋ยวเดียวเขาก็ต้องลืมมันได้แน่จูหงกงได้แต่ส่ายหัวกับตัวเองนะครับในขณะที่เขาพูดสือวูหยาเอามือไขว้หลังก่อนที่จะเดินไปมาในตอนนั้นนะครับเขาเดินไปหยุดอยู่ที่จุดหนึ่งและมองเห็นแท่นบูชาหยกเขียวได้อย่างชัดเจนข้าไม่คิดเลยว่าท่านอาจารย์นั้นจะมาที่นี่ได้แผนการของเราที่ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแท้ๆบอกคนของเจ้าให้รีบเตรียมตัวถอยซะได้เลยศิษย์พี่ แล้วสือวูหยาหยุดพูดนะครับก่อนที่จะยิ้มออกมา ท่านอาจารย์จงใจปล่อยเจ้าไปอย่างนั้นสินะ ในฝั่งของ ศิษย์คนที่8นะครับอย่างจูหงกงก็ได้ ส่ายหัวก่อนที่จะพูดขึ้น ข้าก็ไม่รู้หรอกนะแต่ข้าคิดว่าคงจะเป็นแบบนั้นแหละในตอนนั้นข้าได้แต่ตกใจจูหงกงนะครับส่ายหัวในระหว่างที่ตอบตัวเขาไม่อยากจะคิดถึงภาพเหตุการณ์ในตอนนั้นเลยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวและโหดร้ายเป็นอย่างมาก ถ้าหากเป็นท่านอาจารย์ข้าไม่คิดว่าเขาจะปล่อยเราไปโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้นี่หรือว่าท่านอาจารย์จะมีผู้ช่วยกันสือวูหยานั้นจำได้ว่าที่จินถิงซานในตอนนั้นมีสมาชิกหน้าใหม่หลายคนบางทีอาจจะมีคนที่ฉลาดหลักแหลมอยู่ในหมู่คนพวกนั้นก็เป็นได้ ในตอนที่ข้าได้เจอกับท่านอาจารย์ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากศิษย์น้องหญิงนางนั้นก็ดูเกรี้ยวกราดเช่นเคยถ้าหากท่านอาจารย์ไม่ได้ห้ามน้องหญิงเอาไว้น้องหญิงคงไล่ตามกัดข้าแล้วจูหงกงพูดออกมาอย่างขมขื่น สือวูหยานะครับได้กรอกตาไปมาเขาไม่สนใจ จูหงกงเลยแม้แต่น้อยเฮ้อ ข้าจะสื่อสารกับเจ้านี่ยังไงได้กัน หลังจากนั้นไม่นานนะครับเขาก็เริ่มพูดออกมาอีกครั้งเอาล่ะพวกเราเตรียมตัวไปกันได้แล้วสือวูหยารีบโบกมือขึ้นมาเล็กน้อยในตอนนั้นเองนะครับขนของนกยูงก็ได้สยายออกมาจากอาวุธทรงกระบอกมันส่องแสงประกายสีม่วงระยิบระยับออกมา สิ่งที่สีวูหยานั้นนะครับใช้มีรูปร่างคล้ายกับอาวุธทรงกระบอกถ้าหากดูจากภายนอกมันเหมือนกับว่าอาวุธชิ้นนี้นั้นถูกสร้างมาจากทองคำบริสุทธิ์ สือวูหยารีบปล่อยคลื่นพลังออกมาจากอาวุธชิ้นนั้นฟุฟอาวุธลับที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเขาได้ยิงออกไปที่ต้นไม้ใหญ่อาวุธลับที่ซ่อนอยู่นั้นได้ส่องแสงสว่างระริบรับออกมาสิ่งที่ลอยออกมานั้นดูคล้ายกับขนของหางนกยูงที่ มีแสงประกายระยิบระยับดูล้ำค่าปังปังปังอาวุธลับได้ฝังอยู่ในต้นไม้ใหญ่ต่างๆอาวุธลับนั้นถูกยิงออกมามีลักษณะคล้ายๆกับปืนตะปูไม่มีผิด ในที่สุดทั้งสองก็ได้เดินออกจากที่นี่ไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหายตัวไปในป่าใหญ่อาวุธลับที่ถูกยิงออกมานั้นเป็นพลังลมปราณที่อัดแน่นจนมีลักษณะเป็นคลื่นพลังสีทองคลื่นพลังนี้นั้นสวยงามราวกับขนนกทองคำในขณะที่ผู้สังเกตการณ์นะครับกำลังหลงไหลอยู่ในความงามของอาวุธลับนี้อยู่นั้นในตอนนั้นเองเขาก็ได้ถูกพรากชีวิตไปเสียแล้ว หลังจากที่ต้นไม้ต้นนั้นนะครับต้นไม้ใหญ่ได้ล้มลงผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งที่กำลังจับตามองอยู่ก็ได้เบิกตากว้างเพราะความหวาดกลัวในตอนนี้หน้าอกของเขาถูกอาวุธลับอันนั้นฝังเข้าไปซะแล้วเมื่อคลื่นพลังของนกยูงคลี่ออกมาในตอนนั้นผู้ฝึกยุทธก็ได้หมดลมหายใจเฮือกสุดท้ายไปตัวเขาทรุดตัวลงกับพื้นก่อนที่จะแน่นิ่งสนิทและเสียชีวิตลงในทันที ในขณะเดียวกันนะครับลู่โจได้ขี่บีเอียนไปที่ด้านหน้าของแท่นบูชาหยกเขียวเขาจ้องมองมาก็ได้ปรากฏเห็นภาพเป็นผู้คนมากมายที่กำลังรวมตัวกันอยู่ที่ลานกว้างของแท่นบูชาแท่นบูชาหยกเขียวแห่งนี้นั้นเป็นดินแดนของสำนักฝ่ายธรรมะสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่ศิษย์และสาวกจากสำนักฝ่ายธรรมะนั้นจะมาฝึกฝนวรยุทธ์และรวมตัวกันรวมไปถึงแลกเปลี่ยนเพลงดาบอีกด้วย ท่านอาจารย์ตรงนั้นผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับที่อยู่ในแท่นบูชาหยกเขียวต่างก็รู้สึกตื่นตกใจเมื่อได้เห็นบีเอียนสัตว์ขี่ในตำนาน บ้าหน้านั่นใครกันทุกคนระวังเอาไว้ พลังที่แผ่ออกมานั่น สัตว์ขี่นั่นมันสุดยอดไปเลย บ้าหน้าใครกันที่กล้าบุกมาที่แท่นบูชาหยกเขียวแห่งนี้ ด้วยตัวเองแบบนี้ผู้ฝึกยุทธนะครับ ในชุดสีกรมท่าต่างก็ชักดาบออกมาก่อนที่จะเผชิญหน้ากับผู้มาเยือนในตอนนั้นเองนะครับเราผู้ฝึกยุทธชุดดำเองต่างก็จ้องมองไปยังท้องฟ้าด้วยความสับสนลู่โจเอ่ยปากพูดออกมาอย่างชัดเจน ฮัววูเต๋าอยู่ที่ไหนกันเฮ้ฮัววูเต๋างั้นเหรอ บนแท่นบูชาหยกเขียวนะครับผู้ฝึกยุทธทั้งหลายต่างก็เหลือบมองซึ่งกันและกันแท่นบูชาหยกเขียวแห่งนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันชอบธรรมของผู้ฝึกยุทธสำนักฝ่ายธรรมะ ท่านผู้มาเยือนท่านคิดว่ามันออกจะไม่เหมาะสมอย่างนั้นเหรือที่ท่านมาเยือนโดยไม่ได้รับเชิญแบบนี้นะ หยวนเอ๋อไม่สามารถกั้นหัวเราะได้อีกต่อไปนะครับลู่โจที่เห็นแบบนั้นก็ได้เหลือบมองนางด้วยความเย็นชานะครับก่อนที่หยวนเอ๋อนั้นจะได้เงียบลงหยวนเอ๋อนั้นได้ชี้ไปที่เราผู้ฝึกยุทธก่อนที่จะพูดขึ้น พวกเราก็แค่อยากที่จะมาทำไมพวกเราต้องรอคำเชิญจากพวกเจ้าด้วยล่ะไร้สาระ ลู่โจเองนะครับไม่ได้ลงไปที่แท่นบูชาหยกเขียวในทันทีที่นี่นั้นเป็นแดนของฝ่ายธรรมะถ้าหากพวกเขารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วลู่โจเป็นปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายจีเทียนเท่าแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นอันตรายก็จะต้องมาจากทุกทั่วสารทิศอย่างแน่นอน ถึงตอนนั้นพระเอกจะต้องใช้การ์ดพิเศษ เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นในวันนี้พระเอกของเราอยากที่จะใช้การ์ดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่นี่นั้นมีผู้ฝึกยุทธมากเกินไปถ้าจะต้องซื้อการ์ดบ่อยๆเพื่อจัดการกับเจ้าพวกนี้ราคาของการ์ดนั้นคงจะเพิ่มสูงมากขึ้นโดยใช่เหตุเป็นแน่แท้ เช่นนั้นแล้วข้าควรที่จะรอดูสถานการณ์ไปก่อนในตอนนั้นเองนะครับตวนซิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาขึ้นไปที่แท่นบูชาหยกเขียวก่อนที่จะเริ่มคารวะทำการจัวอี้ไปยังทิศทางของลู่โจเป็นคนแรกทุกท่าน ผู้อาวุโสท่านนี้คือนักบวชผู้อาวุโสที่ข้าเคยพูดถึงในอดีตยังไงล่ะท่านผู้นี้สามารถสังหาร เจ้าหัวนักบวชอย่างกงซุนด้วยฝ่ามือเดียวเพียงเท่านั้นตวนซิงนะครับรีบเปลี่ยนคำพูดกลางคันมันคงจะไม่เหมาะสมเท่าไรนักถ้าหากจะพูดคำว่านักบวชหัวโล้นในที่แห่งนี้ ฮะ อะไรนะป้าหน้าชายคนนี้นักบวชผู้อาวุโสคือเขาอย่างนั้นเหรอทุกคนต่างตกตะลึงนะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นสำนักฝ่ายธรรมะเองนะครับก็ได้เปลี่ยนท่าทุกคนก็ได้เปลี่ยนท่าทีไปเช่นกัน ในทางกลับกันนะครับบัดนี้สาวกของวิหารปีศาจทั้งหลายต่างก็รีบคารวะลู่โจพร้อมกันพวกเราขอคารวะท่านนักบวชผู้อาวุโส ลู่โจนะครับได้สั่งให้บีเอียนลงไปที่แท่นบูชาหยกเขียวหลังจากมันลงมาได้นะครับ มันก็มิได้จากไปไหนบีเอียนได้นั่งลงก่อนที่จะแยกเขี้ยวใส่ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายเป็นพักๆศิษย์สาวกฝ่ายธรรมะนะครับต่างก็จ้องมองมาที่บีเอียนอย่างเป็นกังวลพวกเขานั้นทั้งรู้สึกกลัวและรู้สึกอิจฉาในเวลาเดียวกัน หากพวกเขานั้นมีโอกาสที่จะได้ครอบครองสุดยอดสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้ได้มันคงจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลย ในฝั่งของลู่โจนะครับได้สั่งให้บีเอียนลงไปที่แท่นบูชาหยกเขียว พระเอกของเราก็ไม่ได้อะไรมากนะครับแค่เพ่งเล็งและประเมินสถานการณ์ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับจางชูหนึ่งในผู้อาวุโสของสำนักฝ่ายธรรมะนั้นรีบเข้ามาทำการ คารวะนะครับทำการจั่วอี้ลู่โจของเราในทันที และเพราะจางชูนะครับรวมไปถึงศิษย์สาวกคนอื่นๆเมื่อทราบถึงสถานะของพระเอกนะครับที่แท้ที่จริงแล้วพวกเขานั้นเข้าใจผิดไปเองทุกคนนั้นต่างก็มาทักทายคารวะลู่โจกันทั้งหมดเลยลู่โจลูบเขาพยักหน้านะครับเพื่อเป็นการตอบรับเพียงเท่านั้นหลังจากนั้นเขาก็ใช้น้ำเสียงอันไร้อารมณ์เอ่ยปากถามออกมา แล้วตอนนี้ จางหยวนฉานไปไหนกัน ผู้อาวุโสคนที่ 5 อย่างจางชูได้โค้งคำนับนะครับก่อนที่จะตอบกลับไป วันนี้พวกเรามีแขกคนสำคัญมาเยือนที่แท่นบูชาหยกเขียว แต่ถึงแบบนั้น ปรมาจารย์มหาวายร้ายก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิด และสร้างปัญหาอยู่ เพราะเหตุนั้นเองจางหยวนฉานจึงต้องจากไปพร้อมกับแขกคนอื่นๆ ก่อนเวลาอันสมควร ท่านนักบวชผู้อาวุโส ท่านสามารถที่จะอยู่ที่แท่นบูชาหยกเขียวของพวกเราไปก่อนจนกว่าที่ท่านเจ้าสำนักของพวกเรานั้นจะกลับมาได้ ในเวลานั้นเองนะครับต้วนซิงก็ได้ถอนหายใจก่อนที่จะพูดแทรกขึ้นมาในทันที ใช่แล้วทั้งหมดเป็นเพราะปรมาจารย์มหาวายร้ายเจ้าปีศาจนั่นน่าเสียดายจริงๆปลอในที่นี้คงจะหมายถึงเจ้าปีศาจนะครับชูหงกงที่เป็นลูกศิษย์คนที่ 8 ของ จอมมหาวายร้ายนะครับไอ้เจ้าอ้วนนั่นแหละเนาะ ซึ่งพระเอกของเราเองนะครับก็รู้สึกเสียดายเช่นเดียวกันถ้าหากเขาสามารถจับศิษย์คนที่ 8 และศิษย์คนที่ 7 ของเขาได้ บอกได้เลยว่าวันนี้นั้น มันคงจะทำให้แผนการของเขาสามารถดำเนินการได้ดีกว่านี้ ในตอนนี้เขาคงจะพบกับจางชวนยานและอัววู่เตาไปแล้วลู่โจรู้สึกเสียดายมาก ที่ผนึกกรงกักขังของเขานะครับไม่สามารถจับลูกศิษย์ของตัวเองได้ก่อนหน้านี้นั่นเอง แต่ไม่ว่ายังไงนะครับแท่นบูชาหยกเขียวก็เป็นเขตแดนฝ่ายธรรมะ นอกจากนี้มันยังเป็นการรวมตัวกันของเหล่าผู้ฝึกยุทธจำนวนมากอีกด้วย ถ้าหากลู่โจต้องการที่จะสู้กับจางหยวนชานตัวเขาคงจะสูญเสียแต้มบุญไปกับการซื้อการ์ดเป็นจำนวนมากแน่ รู้ดีนะครับว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ที่ตัวเขานั้นต้องสูญเสียแต้มบุญจำนวนมากไปกับการจัดการคนเพียงคนเดียว ในตอนนั้น พระเอกของเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องทำได้เพียงแค่ตามน้ำไปก่อน ฝืนไปคงมีแต่จะเสียเปรียบเปล่าๆ ข้านั้นจะต้องสืบเสาะหาความจริงเรื่องมือบ้านปลามังกรสวรรค์ให้ได้เสีย ลูโจนะครับ ไม่ได้มีเวลามาพูดคุยเล่นกับคนเหล่านี้ เขามองไปที่เหล่าสาวกที่กำลังยืนอยู่บนแท่นบูชาหยกเขียว หลายต่อหลายคนที่อยู่ที่นี่นะครับล้วนแล้วแต่อยู่แค่ขั้นนิงสือขั้นฟานเฮยและมากที่สุดแค่ขั้นเสินถึง มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่อยู่ในระดับพอที่จะเรียกได้ว่าเป็นยอดฝีมือ เพราะฉะนั้นพระเอกจึงไม่อยากเสียเวลาอีก จึงเปิดประเด็นหลักไปเลยว่า แล้วมีใครรู้หรือไม่ว่าฮั่ววู่เต๋าเขาอยู่ไหน ตอนนี้เขากลับไปยังสำนักหยุนแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าคิดว่าท่านผู้อาวุโสฮั่วได้เก็บตัวเป็นเวลานานเพื่อฝึกยุทธ และในที่สุดผู้อาวุโสนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ข้าไม่คิดว่าเขาจะกลับไปยังสำนักหยุนในเร็ววันหรอกนะ ใครบางคนในที่นั้นได้พูดขึ้น ตวนซิงได้ยินแบบนั้นก็ได้ชิงพูดขึ้นในทันทีว่าฮั่ววู่เต๋าที่ได้พ่ายแพ้กับจีเทียนเต้าของจินติงซานเมื่อ 20 ปีก่อน เรื่องในตอนนั้นได้กลายเป็นบาดแผลในใจของเขา เขากลัวว่าเขาคงไม่อาจที่จะฝึกยุทธต่อไปได้ หากไม่ได้แก้ไขปมในใจสักก่อนข้าไม่แปลกใจเลยถ้าหากเขานั้นจะตรงไปยังจินถิงซานเพื่อที่จะแก้ปมในใจนี้ทุกคนต่างก็ตกตะลึงนะครับเมื่อได้ยินเรื่องนี้พวกเขาก็เริ่มซุบซิบนินทากันเองที่วรยุทธ์ของฮัววูเต๋าไม่ก้าวหน้าในเวลา 20 ปีนี้นั้นเป็นเพราะว่าเขากำลังเจอปัญหาบาดแผลหัวใจอยู่นั่นเองแต่เวลาได้ผ่านไปมากกว่า 20 ปีแล้วบางทีผู้อาวุโสฮัวนั้นอาจจะซ่อนไม้ตายบางอย่างเอาไว้ก็เป็นได้ ข้าคิดว่าผลลัพธ์จะต้องออกมาในเร็ววันแน่เมื่อไม่นานมานี้สี่อัศวินดำจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้เดินทางไปยังจินถิงซานแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ไม่ได้กลับมาบางทีพวกเขาอาจจะ รู้จักปรมาจารย์ยอดมหาวายร้ายคนนั้นไม่ดีพอก็เป็นได้ สี่อัศวินดำอย่างนั้นเหรอไม่เห็นมีผู้อาวุโสท่านไหนพูดถึงเรื่องนี้เลยนี่ผู้นำของสี่อัศวินดำล้วนแล้วแต่เป็นคนสนิทของฟานซุยเหวินฟานซุยเหวินน่ะเขาคนนั้นในอดีตเคยมีชื่ออยู่ในลำดับทมิฬเป็นอันดับที่หนึ่งเมื่อ300 ปีก่อน ยิ่งเหล่าสาวกนะครับพูดคุยถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่พวกเขาต่างก็รู้สึกไม่แน่ใจมากขึ้นเพราะว่าความแข็งแกร่งของศาลาจินทิงซานจีเทียนเต้านั้นมันเป็นมหาปีศาจที่แข็งแกร่งขนาดไหนกันที่สามารถทำให้ บุรุษที่ใน300 ปีที่แล้วนั้นยืนอยู่บนจุดสูงสุดของความโหดร้ายยืนอยู่บนจุดสูงสุดของลำดับทมิฬนั้นหายสาบสูญไปได้เช่นนี้ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนหน้าเรามาดูกันว่าฮัววูเต๋าที่เขานั้นได้มุ่งไปยังจินถิงซานนั้นจะเป็นความจริงเหมือนที่ ต้วนซิงได้วิเคราะห์หรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงบอกเลยว่างานเข้าแน่พระเอกคงจะต้องรีบกลับไปแล้วเพราะว่าจินถิงซานตอนนี้นั้น มีแค่ไม่กี่คนที่ประจำการอยู่เนาะคนเก่งๆก็ได้อยู่ข้างนอกหมดไม่ว่าจะเป็นพระเอกไม่ว่าจะเป็นรุ่ยมู่เซิงหรือว่าหมิงซื่ออินนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ